คาถาโชคลาภค้าขาย โอมอิติ สุวัณณังวา รัชตังวา มณีวา วัฏฐังวา บุพพผละเอหิ คัจฉันติ ใช้คาถาบทนี้เสกหน้าประพรมสินค้าช่วยให้สินค้าขายดี ซื้อง่าย ขายคล่อง ใช้เสกน้ำรดต้นไม้ ดอกไม้ไม้ประดับต่างๆ จะช่วยให้พืชผลเจริญงอกงามได้ผลดี